มอบมะม่วงของดีจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรารับมอบผลผลิตมะม่วงคุณภาพ ประกอบด้วยมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งน้ำดอกไม้สีทอง มะม่วงแรด เขียวเสวย ขายตึก และ อาร์ ทู อี ทู จำนวน สองร้อยสามสิบ กล่อง น้ำหนักกว่า เก้าร้อย กิโลกรัม จากสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา วิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออก สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจำกัด และชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนส่งมอบต่อให้นายแพทย์มณเฑียร คณาสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ปัจจุบันฉะเชิงเทรามีพื้นที่ปลูกมะม่วงประมาณ สองหมื่นสองพัน ไร่ ให้ผลผลิตรวม สองหมื่นห้าร้อยแปดสิบห้า ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่า สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ผลผลิตมะม่วงของจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผลผลิตที่มีเอกลักษณ์และรสชาติโดดเด่น สำหรับท่านที่ต้องการซื้อมะม่วงคุณภาพ สามารถซื้อได้ณองค์การตลาดสาขาบางคล้า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากราคาไม่แพงแล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอีกด้วยน้องมะม่วงรายงานค่ะ